เหตุผลที่มีคนถามเข้ามาเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามีกระแสกระแสหนึ่งออกมานะครับว่าเหรียญ ห้าบาทเรือสุพรรณหงส์เนี่ยมีราคา เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท ขึ้นไป นะฮะทำให้แบบมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะว่าเอ๊ะมันจริง สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องผมแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมนะฮะก็ขอความกรุณา <laughs> ช่วยติดตามผมหน่อยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะอัดวิดีโอแบบนี้ ขึ้นมาอีกนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมีเหรียญมานำเสนอ นะครับเป็นเหรียญที่บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่มีคนถามเข้ามาเยอะ ที่สุดณเวลานี้นะครับผมเยอะมากจนผมไม่สามารถที่จะ ตอบได้ อ่ะคิดดูว่าเยอะแค่ไหนและอีกอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะผมต้องพิมพ์นะผมต้องพิมพ์ทำให้แบบโอ้โห คือตอบไม่ไหวจริงๆแล้วผมจำเป็นที่จะต้องอัดวิดีโอมาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับว่า อ๋อผมลืมบอกว่าเหตุผลที่มีคนถามเข้ามาเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามีกระแสกระแสหนึ่งออกมานะครับว่าเหรียญ ห้าบาทเรือสุพรรณหงส์เนี่ยมีราคา เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาท ขึ้นไป นะฮะทำให้แบบมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะว่าเอ๊ะมันจริงหรือไม่จริง ผมจึงจำเป็นที่จะต้องอัดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ผมขอก่อนอื่นเลยนะฮะผมขออธิบายแบบให้ละเอียดที่สุดนะฮะ คือก่อนที่ผมจะไปบอกว่าจริงหรือไม่จริงนั้นผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเหรียญนี้นะครับ นะฮะด้วยข้อมูลที่ผมศึกษามานะครับผมนะเหรียญนี้เขาผลิตมาสามปีด้วยกัน นะฮะปีอยู่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยสามพศด้วยกันนะคือพศ สองห้าสองเก้า สองห้า สามศูนย์ สองห้าสามหนึ่ง นะครับผม ซึ่ง ในสามปีนี้ มีราคาแค่ปีเดียวเท่านั้น นะครับในสามปีนี้มีราคาแค่ปีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ปี สองห้าสองเก้าครับผมโดยสรุปแล้ว เหรียญนี้มีราคาหลักแสนจริงครับแต่ ต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้น ถ้าเป็นปีสองห้าสามศูนย์ยังไม่มีราคาถ้าเป็นปีสองห้าสามหนึ่งยังไม่มีราคานะครับผมนะโดยสรุปแล้วนะฮะแบบสั้นๆเลยเรื่องจริง อ่าแต่ต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้น ปีอื่นยังไม่มีราคานะครับผมนะฮะก็คือผมไม่อยากให้คลิปมันยาวก็เลยสรุปแบบสั้นๆนะครับผมก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ส่วนด้านหลังก็ประมาณนี้ ส่วนขอบเหรียญนี้ก็จะ ขออภัยครับพอดีมีลูกค้าโทรมานะครับผมนะก็ขอประมาณนี้นะครับผมอาจจะแบบสะดุดนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะโดยสรุปแล้วนะครับต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้นถึงจะมีราคาหลักแสนปีอื่นยังไม่มีราคานะครับผมนะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับนะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยว่าเหรียญนี้มีราคาจริงแต่ต้องเป็นปีสองห้าสองเก้า <laughs> ขอไปแต่ต้องเป็นปีสองห้าสองเก้าเท่านั้นนะครับผม วัสสลามสวัสดีครับ